น่าทานไหมคะ มาจ้า คาราเมลสูตรง่ายๆสายเหนียวๆอย่างนี้ข้นๆอย่างนี้นะคะ อย่างนี้เลย
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้พี่แมวมีนะคะซอสคาราเมลมานำเสนอนะคะ มีแค่เพียง 6 อย่างที่เราต้องใช้เท่านั้นนะคะเดี๋ยวไปติดตามกันค่ะว่ามีอะไรกันบ้างนะคะติดตามค่ะ มาดูวิธีทำนะคะ มาดูส่วนผสมกันก่อนเนาะ ส่วนผสมก็จะมีเนยเค็ม นมข้นจืดนมข้นหวาน น้ำตาลทรายแดงนะคะเกลือป่นแล้วก็กลิ่นคาราเมลค่ะ 6 อย่างเท่านั้นเองอร่อยมากสำหรับสูตรนี้ง่ายด้วยค่ะเดี๋ยวไปติดตามกันนะ มาค่ะท่านผู้ชมคะ ก่อนอื่นนะคะ เราจะละลายน้ำตาล ทรายแดงกับนมข้นจืดก่อนนะคะ เพื่อที่จะง่ายในการที่จะนำไปตุ๋นเนาะ ใส่ลงไปเลย เพราะบางทีเนี่ยเขาเป็นเม็ดแข็งๆเนี่ยมันจะละลายยาก เดี๋ยวพี่แมวจะนำเข้าไมโครเวฟนะคะ เพื่อที่ จะได้ละลายง่ายๆนะ เดี๋ยวนำเข้าไมโครเวฟก่อนนะคะ เข้าไมโครเวฟเลยนะคะ ครั้งละ30 วินาทีก่อนนะคะ พี่แมวนำออกมาแล้วนะคะให้แค่พออุ่นๆนะอย่าให้เขาเดือดมากเพราะมันมีนมอยู่เนาะ แล้วก็มาคนให้ละลาย เห็นไหมคะ ถ้าใช้น้ำตาลทรายแดงแบบนี้ เป็นน้ำตาลทรายแดงที่ ทานกับน้ำเต้าหวย หรือน้ำเต้าหู้นะคะหรือน้ำเต้าหวยนะคะ เนี่ยเขาจะสีสวย <coughs> เราจะได้ไม่ต้องไปเคี่ยวน้ำตาลให้นานนะ เราก็ได้สีจากตัวนี้ สีเหมือนคาราเมลเลยค่ะ นี่นะ พอคนให้ละลายดีเข้ากันแล้ว เดี๋ยวเราจะนำไปผสมกับส่วนผสมอย่างอื่นต่อ อุ่นในไมโครเวฟก็แล้วแต่ ไมโครเวฟของท่านผู้ชมนะคะ เพราะว่าไมโครเวฟของพี่แมวเนี่ยจะมีกำลังแรงสูง ฉะนั้นกำลังไฟสูงก็เราก็ใช้ปานกลางเนาะกำลังไฟปานกลาง อาจจะแป๊บนึงนะคะ ให้แค่พอแตะอุ่นๆนะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราจะนำไปผสมกับ ส่วนผสมอย่างอื่นกัน มาค่ะ เตรียมหม้อตุ๋นไว้นะคะ ใส่น้ำตาลทรายแดงที่เราละลายกับนมลงไปเลยค่ะ สูตรนี้ทำง่ายๆ เสียดายแล้ว ใส่ลงไปให้หมด นี่นะคะ เนยเค็มค่ะ ใส่ลงไปเลย ทวนอัตราส่วนผสมอีกครั้งเนาะ เดี๋ยวใครจะไม่ทราบ นมข้นจืด 100 กรัมนะคะ แล้วก็น้ำตาลทรายแดง 70 กรัม เนย เค็ม 120 กรัม นะคะ
นมข้นหวานนะคะ นมข้นหวาน 250 กรัมค่ะ ใส่ลงไปเลยนะคะ
กันเลย เกลือป่น เศษ1/8 ช้อนชานะคะ เดี๋ยวกลิ่นนะคะ กลิ่นคาราเมลเราจะมาใส่ตอนที่ละลายดีแล้วนะ เอาละค่ะ ตอนนี้ยังไม่ได้เปิดไฟนะคะ เดี๋ยวพี่แมวขอคนก่อน คนให้ส่วนผสม พอเข้ากัน นี่นะคะจะได้หน้าตาเป็นอย่างนี้พอเข้ากันนะ เนยยังไม่ละลายเดี๋ยวเราจะเปิดไฟค่ะนะคะ พี่แมวเปิดไฟเลยนะ ไฟกลางนะคะ <coughs> ไฟกลางค่อนข้างอ่อนค่ะนะ แล้วเราก็จะคนไปเรื่อยๆจนกว่าเนย แล้วก็ส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันดี ขอตัวแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวพี่แมวคนก่อน คนไปจนกว่าเนยละลายแล้วก็ คาราเมลของเราซอสคาราเมลของเราเดือดขึ้นมา พอเดือดแล้วเราก็ดูความเข้มข้นว่าเราต้องการความเข้มข้นขนาดไหนนะ เดี๋ยวกลับมาดูกันอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะ ท่านผู้ชมอย่าใช้ไฟแรงนะคะไหม้ได้นะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้ไหม้ก็ ไฟกลางค่อนข้างอ่อนนะคะหรือว่าอ่อนเลยก็ได้แต่ว่าถ้าไฟอ่อนก็จะ คนนานหน่อยกวนนานหน่อยเนาะ พี่แมวใช้ไฟแรง ไฟปานกลางค่อนข้างอ่อนค่ะ แต่ถ้าเกิดเปิดไฟแล้วมันร้อนมาก ไฟกลางก็ยังร้อนอยู่เราก็ผ่อนไฟได้นะคะ คนไปเรื่อยๆค่ะ เดี๋ยวกลับมาดูกันเนาะ ตอนนี้ละลายแล้วเนยละลายแล้วส่วนผสมละลายเข้ากันแล้ว ก็คนจนกว่าเขาจะเดือด เดือดประมาณสัก 2-3 รอบเนี่ย ถ้าเกิดต้องการความเข้มข้นมากก็เคี่ยวไปนะคะตุ๋นไป เนี่ยก็จะเหลวแบบนี้เห็นไหมคะ แบบนี้เลยเดี๋ยวเราจะเคี่ยวไปจนกว่าเขาจะข้นขึ้น เห็นไหมคะเขาจะเดือดขอบๆแล้ว แต่เรายังไม่พอนะคะ เพราะว่าเขายังเหลวอยู่ยังไม่ข้น เราก็จะคนคนอย่าหยุดมือนะเดี๋ยวจะไหม้ปาดขอบหม้อด้วย ถ้าเกิดเห็นเขาเดือดมากไปกลัวไหม้ก็เบาไฟลงนะคะ ใช้เทคนิคการเบาไฟลงนะอย่าเผลอใช้ไฟ กลางหรือว่าค่อนข้างอ่อนตลอดเราสามารถเบาไฟได้ เห็นไหมคะ ไม่ต้องไปนั่งเคี่ยวน้ำตาลรอสีแบบนั้นนานใช้น้ำตาลตัวนี้แหละค่ะ สีสวยอีกต่างหาก เห็นไหมคะพี่แมว <coughs> โทษนะคะเสียง เห็นไหมคะ พี่แมวก็จะคนอย่างเงี้ยเดือดแล้วก็ยังคนอยู่ ปาดขอบหม้อบ่อยๆ เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะไหม้เนี่ย เดือดปุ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 ด ถ้าเขาเดือดมากเป็นฟองมากเบาไฟค่ะนะคะ เพราะหม้อเนี่ยเขามีความร้อนอยู่แล้วเนาะเก็บความร้อน เขาก็จะเดือดอย่างนี้ตลอด อย่าลืมนะคะโทษค่ะ ปาดค่ะ ปาดขอบหม้อไว้ น้ำตาลที่เขาเดือดขึ้นมาจะได้ไม่ไหม้ขอบ นี่เริ่มข้นขึ้นมาแล้วเห็นไหมคะ ตอนแรกยังใสแจ๋วอย่างนี้เริ่มข้นแล้วค่ะ เดี๋ยวบางคนจะสงสัย เอ๊ะ จะเอาข้นขนาดไหนดี ก็แล้วแต่การใช้งานนะคะ ถ้านำไปใช้ทำอะไรนะ พี่แมวใช้มาแต่งหน้าเค้กของพี่แมว พี่แมวก็จะเอาข้นหน่อยนึง แล้วก็ไม่เหลวมากค่ะ แต่บางคนนำไปราดแพนเค้กอะไรนี้ก็ให้เหลวหน่อยก็จะสวยนะ เหลวประมาณนี้ แต่ถ้าแต่งเค้กเขาจะให้อยู่ทรงอยู่ตัวก็ข้นออกหน่อย ข้นขึ้นมาอีกหน่อยนึง นี่ค่ะ เริ่มข้นแล้วนะคะ อ่ะ อันนี้พี่แมวก็ได้ที่แล้วนะ ข้นตามที่พี่แมวต้องการ แล้วเดี๋ยวเขาเย็นเขาจะข้นกว่านี้ นี่นะคะ ประมาณนี้ของพี่แมว นะ พี่แมวจะปิดไฟเลยค่ะ นะ เห็นไหม พอปิดไฟแล้วฟองเขาก็จะค่อยๆนะคะ ฟองจากการเดือดพุดๆเนี่ยเขาก็จะค่อย ยุบหายไปนะ อย่าลืมนะคะ ต้องคนตลอด ปาดขอบหม้อตลอด เดี๋ยวให้ดูนี่นะ ความข้นที่พี่แมวต้องการ เพราะว่าเดี๋ยวทิ้งไว้เขาจะข้นมากกว่า เขาจะข้นเพิ่มขึ้นอีก จากนั้นพี่แมวจะมาใส่ กลิ่นคาราเมลนะคะ 1 ช้อนชา ถ้าใครไม่มีกลิ่นคาราเมลสามารถใส่กลิ่นวานิลาได้นะคะ แล้วก็คน คนให้เข้ากัน ถ้าอยากให้กลิ่นคาราเมลออกเยอะๆก็ใส่ไป2ช้อนชาได้ค่ะ เห็นไหมคะพอใส่กลิ่นคาราเมลเข้าไปแล้วเนี่ยเขาจะเหลวขึ้นมาอีกนะทำไมพี่แมวยังไม่ยกออกจากเตาที่ร้อนๆ เพราะสาเหตุนี้แหละค่ะเราใส่กลิ่นคาราเมลแล้วเขาก็เหลวขึ้นมาอีกเห็นไหมคะ นี่วิ่งนี้พี่แมวก็จะคนบนเตานี่แหละค่ะ ให้เขาเข้ากันแล้วก็คน แต่ไม่เปิดไฟนะ เอาละ เดี๋ยวกลับมาดูกันนะ ตอนนี้พี่แมวก็ยังคนอยู่บนเตาที่ยังปิดแก๊สนะแต่ว่าความร้อนของเตายังมีอยู่นะคะ เพื่อที่จะให้กลิ่นคาราเมลนะคะแล้วก็ส่วนผสมของซอสเนี่ยเขาข้นขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่งใช้ความอุ่นความร้อนจากเตาที่ค้างอยู่นะ นี่คือเทคนิคของพี่แมว เดี๋ยวจะให้ดูความข้นค่ะมาดูกัน เห็นไหมคะ ข้นขึ้นมาแล้วเมื่อกี้ใส่กลิ่นไปมันก็เหลวใช่ไหม พอเอาค้างไว้บนเตามันก็เริ่มขึ้นข้นขึ้น เอาละค่ะข้นขึ้นแค่นี้พี่แมวพอใจยกลงได้เลย ร้อน ยกลงแล้วนะคะ ก็มีเทคนิคอีกอย่างหนึ่งมาบอกนะคะ ถ้าเกิดว่าต้องการใช้ซอสคาราเมลเร็วๆนะ หรือว่าอยากให้เขาเย็นตัวเร็ว หาถาดนะ ใส่น้ำเปล่าน้ำเปล่าเรานี่แหละนะคะใส่น้ำแล้วก็นำซอสเนี่ยขึ้นไปตั้งนะนำหม้อซอสเนี่ยขึ้นไปตั้งบนถาดที่เราใส่น้ำเพื่อที่จะให้เขาเย็นตัวไวนะ แล้วเราก็จะนำมาใช้ได้เลยค่ะ เห็นไหมคะ นี่ ข้นขึ้นมาแล้ว นี่ยังไม่เย็นนะคะเดี๋ยวรอเขาเย็น แต่พี่แมวไม่ได้รีบก็เลยจะทิ้งเอาไว้อย่างนี้ นะคะ เดี๋ยวรอเย็นแล้วมาดูว่าลักษณะจะเป็นอย่างไรนะคะ นี่เริ่มอุ่นๆแล้วค่ะ ให้ดูลักษณะนะคะ เป็นยังไงบ้างเอ่ย เห็นไหมคะพอจะเริ่มเย็นนะ เขาก็จะเริ่มเซตตัวแล้วก็ เป็นซอสคาราเมล อ่ะมาค่ะท่านผู้ชมคะ คาราเมลของพี่แมวนะคะก็เย็นแล้วนี่นะคะความเข้มข้นเห็นไหมคะเขาข้นขึ้นเยอะ เราจะสังเกตได้ เดี๋ยวจะให้ดู นี่ เห็นไหมเอ่ย นี่ค่ะนะคะเขาเตรียมตัวแล้วข้นแค่นี้พี่แมวพอใจแค่นี้นะคะ อ่ะ ทีนี้มีเทคนิคมาบอกนะคะ บางคนนะทำไปแล้วเขาบอกว่าทำไมมันข้นมากนะคะถึงก็จะแข็งตัวเลย นะคะอาจจะเคี่ยวนานไปหน่อยนะหรืออาจจะตุ๋นนานไปหน่อยเทคนิคง่ายๆนะคะ เติมนมข้นจืดลงไปนะคะทีละช้อนชานะคะช้อนชาหนึ่งแล้วเราก็คนแล้วเราก็ดูนะคะว่าเราต้องการความ ลดความข้นอะขนาดไหนนะ ก็ค่อยๆเติมนะคะ นี่ของพี่แมวเห็นไหมคะที่พี่แมวทำ จะพอดีพอเย็นปุ๊บเขาก็จะข้นอย่างนี้พอดี นี่ แล้วคราวนี้เทคนิคอีกอย่างหนึ่งถ้าเกิดว่า ท่านใดที่ทำแล้วนะ มันเหลว ก็เคี่ยวไปเรื่อยๆนะคะเคี่ยวไปนะคะไฟอ่อนๆนะ ให้เขาเดือดเดือดมากๆผุดๆมากๆแล้วก็ เบาไฟลงแล้วก็ปาดขอบหม้อนะคะ นี่ แล้วก็เคี่ยวเคี่ยวเคี่ยวไปจนกว่าจะได้ความข้นที่ต้องการนะ ส่วนนี้รับรองไม่ผิดหวังค่ะนะคะอร่อยเพราะพี่แมวทำขายอยู่ ใส่ขนมเค้กนะคะ แล้ว บางคนอาจจะถามว่าเก็บได้นานไหมคะเก็บได้เป็นเดือนค่ะนะคะแช่ตู้เย็นนะคะเวลาจะนำออกมาใช้ก็นำออกมาข้างนอกนะคะให้เขาละลายความเย็นออกเพราะเวลาเขาไปเจอความเย็นเนี่ยเขาจะแข็งตัวขึ้นอีกใช่ไหมคะเราก็จะมาบีบยากหรือว่าเราจะมาใส่อะไรยากนะ แต่ถ้าเกิดไม่เก็บใน ตู้เย็นนะคะพี่แมวเก็บในตู้เย็นช่องธรรมดานะแต่ถ้าเกิดไม่เก็บในตู้เย็นนะคะ อยู่ได้2 อาทิตย์นะคะ เพราะอะไรคะเพราะว่าเขามีส่วนผสมของนมข้นจืดด้วยนะแล้วก็นมข้นหวานนะ ฉะนั้นนมเขาจะเสียไว นะ บอกแล้วนะคะโอ้ยน่าทาน สามีชอบนะคะ เอาละค่ะ ถ้าเกิดถูกใจยังไงก็ขอฝากด้วยนะคะ ช่วยกดแชร์กดไลค์เป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะ อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ น่าทานไหมคะ มาจ้า คาราเมลสูตรง่ายๆ
ค่ะนี่ก็เป็นเค้กกระปุกนะคะ เค้กคาราเมลนะคะ ที่พี่แมวทำคาราเมลเองนะคะ ค่ะ ยังไงก็ฝากด้วยนะคะ